ความคืบหน้ากรณีน้องจีน่าเด็กหญิงอายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนหายตัวไปจากบ้านในหมู่บ้านห้วยฟักดาบหมู่สิบเก้าตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่ค่ำวันที่ห้ากันยายนและต่อมานายเสี่ยวอายุสี่สิบสี่ปีชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านและเป็นผู้ต้องสงสัยนำตัวน้องจีน่าไปได้ให้การรับสารภาพแล้วว่าเป็นคนอุ้มตัวน้องจีน่าไปปล่อยทิ้งไว้ที่ถ้ำใกล้หมู่บ้านเพื่อสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขาล่าสุดช่วงสายวันนี้พันตำรวจเอกสุคนศรีอรุณรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวนายเสี่ยวอายุสี่สิบสี่ปีชาวเมียนมาไปชี้จุดที่บริเวณถ้ำที่อ้างว่านำน้องจีน่าไปปล่อยทิ้งไว้ถ้ำดังกล่าวอยู่บนหน้าผาที่เป็นทางลาดชันขึ้นไปติดกับพื้นที่สวนของชาวบ้านห่างจากหมู่บ้านประมาณสองกิโลเมตร นายเสี่ยวกล่าวอ้างแต่เพียงว่านำตัวน้องมาวางปล่อยไว้ที่หน้าปากถ้ำและเอากล้วยน้ำว้าทิ้งไว้ให้กินเป็นอาหารด้วยจากนั้นผีถ้ำได้เอาตัวน้องจีน่าเข้าไปในถ้ำเจ้าหน้าที่ตรวจสอบสภาพในถ้ำพบว่ามีโพรงลึกลงไปด้านล่างมีความเป็นไปได้ที่น้องจีน่าอาจจะตกลงไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยทำการติดตั้งอุปกรณ์โรยตัวลงไปทำการค้นหาด้านล่างลึกประมาณห้าสิบเมตรแต่ไม่พบน้องจีน่าและยังมีการระดมกำลังค้นหาบริเวณป่ารอบถ้ำด้วยก็ยังไม่พบตัวอย่างไรก็ตามช่วงเที่ยงมีรายงานข่าวแจ้งว่ามีผู้พบตัวน้องจีน่าอยู่ในกระท่อมข้างสวนกล้วยอ้อยและข้าวโพดใกล้หมู่บ้านคนละจุดกับที่นายเสี่ยวบอกว่านำมาทิ้งไว้หน้าถ้ำกำลังเล่นขวดน้ำอยู่และปลอดภัยเจ้าหน้าที่จึงได้เดินทางไปตรวจสอบพร้อมพยาบาลเตรียมนมและน้ำไปให้น้องจีน่าดื่มพบน้องจีน่าตามรายงานข่าวปลอดภัยดีและนำตัวน้องจีน่าส่งโรงพยาบาลแม่แตง ทางด้านแม่ของน้องจีน่าทันทีที่ทราบข่าวดีใจและร่ำไห้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่บอกว่าปาฏิหาริย์มีจริงอยากกอดน้องจีน่ามากๆส่วนพ่อของน้องจีน่าขอบคุณทุกฝ่ายที่มาช่วยเหลือครอบครัวดีใจมากที่น้องจีน่ากลับมาสู่อ้อมกอดครอบครัวอีกครั้งขณะที่ช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวน้องจีน่าเดินทางถึงโรงพยาบาลแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่และนำไปตรวจสอบสภาพร่างกายและดูแลทันที
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ